You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ช่อง glodsport ดอท คอม กันนะครับ วันแห่งความภูมิใจเฟอร์จิล ฟานไดค์สุดปลื้มได้เป็นกัปตันลิเวอร์พูลเฟอร์จิล ฟานไดค์ยอดปราการหลังชาวดัตช์รับปลื้มสุดๆ จนแทบพูดไม่ออก หลังได้เป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ พร้อมลั่นจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเฟอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กคนสำคัญของลิเวอร์พูลได้ออกมาเปิดเผยว่าตนรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจอย่างมากที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าทีมหงส์แดงคนใหม่อย่างเป็นทางการ เมื่อวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมายอดปราการหลังวัย สามสิบสอง ปี จะได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมหงส์แดง ต่อจากจอร์แดนเฮนเดอร์สันกองกลางจอมเก๋าชาวอังกฤษ ซึ่งเพิ่งปิดดีลย้ายไปค้าแข้งที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย กับอัลอิตติฟากเมื่อสัปดาห์ก่อน และฟานไดค์ได้กล่าวกับสื่อว่า แน่นอนว่าตอนนี้ผมเป็นกัปตันทีมชาติฮอลแลนด์ด้วย ซึ่งก็ถือเป็นเกียรติอย่างสูงมากๆอยู่แล้ว แต่การได้เป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลด้วยนั้น มันเป็นอะไรที่ผมอธิบายความรู้สึกไม่ถูกเลยตอนนี้ รวมถึงภรรยาลูกๆ และครอบครัวของผมด้วย มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากๆณตอนนี้ ผมไม่สามารถอธิบายความรู้สึกออกมาเป็นคำพูดได้ แต่มันเป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากจริงๆ ทั้งนี้ลิเวอร์พูลคอนเฟิร์มด้วยว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาคนเก่งชาวอังกฤษได้รับเลือกให้เป็นรองกัปตันทีมแทนเจมส์มิลเนอร์ที่เพิ่งหมดสัญญากับสโมสรและย้ายไปร่วมทีมกับไบรตันในช่วงซัมเมอร์นี้ เอาละครับกัปตันทีมคนใหม่จะโชว์ฟอร์มโดดเด่นกับลิเวอร์พูลได้หรือไม่ก็โปรดติดตามมาต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport ดอท คอม ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ